แล้วอ่าเนื้อในของเขานะ่ะอันนี้คือลูกแก่แล้วนะคะาฮียวี๋ยวก็เนี่ยเราจะดึงอันนี้ออกดึงออกดอ,อกนะคะพเพื่อนๆออกใ<อ>ช่นะคะมีน้ำอยู่ข้างในค่ะพเพื่อนเพื<ๆ>่อนแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างคะ่ะเราทานน้ำของเขาหอมหวานอร่อยกินให้ดูนะคะ มันมีน้ำอยู่ข้างในค่ะไม่มีใครไปใส่ไว้นะคะเขามีของเขาเองค่ะเพื่อนแล้วอ่าเนื้อในของเขานะ่ะอันนี้คือลูกแก่แล้วนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะมันออกมาก็ได้ครับเพื่อนนะคะ๋ยวจะ จะแกะเอาน้ำข้างในให้ดูนะคะไม่มีแรงไม่มีแรงแกะไม,มแไม่มีแรงแกะเดี๋ยวจะแกะขั้นแล้วก็หอมหวานด้วยนะคะหอมหวานด้วยคะ่ะหอมหวานด้วย าจะมีเนื้อข้างในค่ะเพื่อนเพื่อนชั้นแรกก็เปลือกเขาค่ะชั้นแรกนี่เปลือกเขานะคะเปลือกเขาแล้วก็ชั้นที่ชั้นที่กินให้ดูนะคะให้เขาออกมานะคะเพื่อนเพื่อนวิธีการเอาน้าข้างในมะพร้าวออกมาเดี๋ยวเจ้าออกให้ดูเดี๋ยวนี้แหละว,ว่าเราจะกินน้ําเขายังไงเดี๋ยวเราก็จะแกะเอาน้ําข้างใน เนี๋ยนะคะใหนะ้น้ำมีน้ำจริงด้วยเพื่อนๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะชั้นแรกก็เปลือกเขาคะ่ะชั้นแรกมีเปลือกเขานะคะเปลือกเขาแล้วก็ชั้นที่ชั้นที่แตกไหมคะแตกไหมแตกแกญไหมคะได้ยินไหมคะเสียงกริ้งกิ้งกริ้งกิ้งอะไรเนี่ยมีน้ำข้างในคะ่ะมีน้ำลูกกลมๆแล้วก็ จบอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเรามาดื่มน้ำกันดีกว่าจะเป็นเนื้อเขาค่ะเป็นเนื้อของเขานะคะแล้วก็ห่อหุ้มเอาน้ำข้างในไว้ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะเนื้อในของเขาเนี่ยเราก็สามารถเอาไปทำอ่า กะทิค่ะกะทิแกงได้ค่ะเพืเ่อนเเนาะทำสกัดน้ำสองนี่จะเป็นแข็งแข็งนี่ค่ะกลมๆแข็งแข็งนะะเขาเรียกว่า,ากะลาค่ะเพืเ่อนเเนาะแล้วก็ชั้นข้างในนี่ก็หะเดียวยเราจะดึงอันนี้ออกดึงออกดึงออกนะคะเพืเ่อนๆอคนะวิธีการที่จะเอาออกมากินได้เราจะต้องถอะออกมาแบบนี้ค่ะ เปลือกข้าออกมาแบบนี้นะคะค่ะด้งออกค่ะชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งนะคะนี่เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะจะเป็นรูปกลมๆแบบนี้ค่ะรูปกลมๆแบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะเอาน้ําข้างในมันออกไปเรื่อยๆค่ะ อยู่ข้างในนะคะเพื่อนเพื่อนเมื่อกี้เราเห็นเป็นกลมๆนะคะและจะมีเปลือกห่อห้มอ,อยู่ตอนนี้เราก็ไม่มีแรงไม่มีแรงแกะให้ข้าออกมานะคะเพื่อนเพื่อนวิธีการเอาน้ำข้างในมะพร้าวออกมาเดี๋ยวเจ้าออกให้ดูเดี๋ยวนี้แหละว,ว่าเราจะกินน้ำข้ายังไง วิธีการที่จะเอาออกมากินได้เราจะต้องเฉาะออกมาแบบนี้ค่ะเฉาะเปลือกเข้าออกมาแบบนี้นะคะเดึงค่ะวิธีการที่จะเอาออกมากินได้เราจะต้องเฉาะออกมาแบบนี้ค่ะเฉาะเปลือกเข้าออกมาแบบนี้นะคะเดึงค่ะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนเนาะกว่าจะออกมาเป็นมะพร้าวนะคะเพื่อนเพื่อนจะได้กินน้ำข้างในนะคะปอกปอกชั้นที่หนึ่งค่ะเพื่อนเพื่อน ไม่ไม่มีแรงแกะเดี๋ยวจะแกะค่ะฮะเดี๋ยวก็เนี่ยเราจะดึงอันนี้ออกดึงออกนะคะพเพื่อนๆเอ,อกค่ไม่มีแรงไม่มีแรงแกะเรียบร้อยเรียบร้อยคะ่ะเพื่อนๆก็อ่ทาทำให้พเพื่อนๆดูค่ะว่า ข้างในมะพร้าวน่ะมีน้ำจริงค่ะเพื่อนเพื่อนอชื่นใจค่ะเพื่อนเพื่อนหวานหวานมากเลยค่ะเห็นไหมคะจะเป็นเนื้อเขาค่ะเป็นเนื้อของเขานะคะแล้วก็ห่อห้มเอาน้ำข้างในไว้ค่ะเพื่อนๆอนี่เห็นไหมคะแล้วก็ จบอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อน,อนสวัสดีค่ะเรามาดื่มน้ำกันดีกว่าคะเดี๋ยวเราก็จะแกะเอาน้ำข้างในแกะนะคะมีน้ำมีน้ำาจริงด้วยเพื่อนๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะน้ำใสๆนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะมะพร้าวมะพร้าวอีกแล้วจ้าข้างในให้ดูค่ะข้างในเ,ออเห็นไหมเห็นไหมล่ะค่ะเห็นไหมค่ะข้างในมีเนื้ออีกค่ะสามชั้นสี่ชั้นนะคะกินให้ดูนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะแล้วอ่าเนื้อในของเขานะ่ะอันนี้คือลูกแก่แล้วนะคะให้มีแรงไม่มีแร,ง,รงแกะค่ะ มะพร้าวโอ้อศัศจารย์ใจไหมคะพเพื่อนแปลกใจไหมคะทําไมน้ำใสๆนะคะเพื่อนน้ำใสเลยเ,เรียบร้อยเรียบร้อยคะ่ะเพื่อนก็ทําให้เพื่อนๆดูค่ะว่าข้างในมะพร้าวนะ่มีน้ําจริงคะ่ะเพื่อน มาแล้วจ้าน้ำข้างในนะคะเนี่ยเราทําให้แตกเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะค้ามะพรา้าไม่มีแรงไม่มีแรงแกะอกไปเรื่อยๆค่ะปอกเลยนะคะเพื่อนกำลังจะปอกค่ะกำลังจะปอก นี่คือเราเฉาะมาเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้เป็นลูกเป็นอ้าอัศจรรย์ใจไหมคะพเพื่อนๆแปลกใจไหมคะทําไมชื่นใจคะ่ะเพื่อนๆหวานหวานมากเลยค่ะเหน็นไหมคะชื่นใจคะ่ะเพื่อนๆหวานหวานมากเลยค่ะ ไม่คะเมค่ะแปลกไหมคะเพื่อนๆพ่อข้างในนี้จะมีน้ํานะคะน้ําใสๆค่ะมีรสชาติหอมหวานคะ่ะเดี๋ยวเราก็จะแกะเอาน้ําข้างในเกะนะคะทีะนั้นมีน้ำจริงด้วยเพื่อนเพื่อนเห็นไหมคะดูอัาจรรย์ใจไหมคะเพื่อนเพื่อนแปลกใจไหมคะทาไมนะคะทีนี้เราก็ จะเอาน้ำข้างในชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งนะคะนี่เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยะะแล้วค่ะจะเป็นรูปกลมๆแบบนี้ค่ะรูปกลมๆแบบไม่ไม่มีแรงแกะเดี๋ยวจะแกะให้กินให้ดูนะคะนี่นะคะทีนี้เราก็จะเอาน้ำข้างในแล้วอ่าเนื้อในของเขาเนะ่ะ อันนี้คือลูกแก่แล้วนะคะวิธีการที่จะเอาออกมากินได้เราจะต้องเฉาะออกมาแบบนี้ค่ะเฉาะเปลือกเข้าออกมาแบบนี้นะคะ,คะเดออะแบบนี้เข้าออกมานะคะเ,เพื่อนวิธีการเอาน้ำ